อะไรนะคะ
งานแต่งงานแต่งเรื่อง
เรื่องงานแต่ง
อ่าฮะ
งานแต่งตื่นเต้นไหมใกล้ถึงแล้ว
อ๋อ พอใกล้ถึงแล้วเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะเพราะว่าวันนี้เพิ่งไป รับ การ์ดแต่งงานมานะคะเราก็ทำเอาไม่ค่อยมีเวลาก็เลยกระชั้นชิดนิดนึงนะคะก็จะเริ่มแจก การ์ดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะ
ครับ
กันล่ะคะตื่นเต้นไหมคะ
โอ้ตื่นเต้นครับว่าบวชให้พ่อให้แม่ตื่นเต้นแล้วนะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันเหมือนว่า มันเป็นสิ่งที่เราผู้ชายคนหนึ่งครับที่ตั้งใจขอเขาแต่งงานแล้ววันจริงมันใกล้ถึงมันก็ค่อนข้างที่ ต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการไปเชิญผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว โอ้มันมากมายที่มันต้องเตรียมตัวครับแต่สิ่งเดียวที่เราเชื่อมั่นก็คือเราดีใจครับที่จะถึงวันที่เราตั้งใจให้มันถึงเร็วที่สุดครับ
ตอนนี้งานแต่งเตรียมถึงไหนแล้วคะ
งานแต่งตอนนี้ก็สถานที่ได้แล้วครับ การ์ดก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือไปเชิญผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็
ใช่ เรื่อง organize อะไรต่างๆแล้วก็เตรียมการหมดแล้ว
ถ่าย พรีเวดดิ้งก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วอาจจะมีเพิ่มเติมครับคือตอนนี้ งานเราค่อนข้างที่โดดด้วยที่ผมบอกว่า ตื่นเต้นด้วยนี่คือตื่นเต้นกับเวลาด้วย
ก็คือมันใกล้เข้ามาถึงแล้ว ถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่าไปถ่ายสามสถานที่เลยเหรอคะ
พรีเวดดิ้งของเราก็คือเราเคยถ่ายอยู่ที่ยุโรปครั้งหนึ่งเนาะครั้งหนึ่งที่เราไปแอบถ่ายกันมาแล้วก็มีที่เราไปถ่ายล่าสุดเป็นที่สตูค่ะสตูคือ2ที่แต่ว่า
ครับ
เราก็ตั้งใจว่าเราจะไปถ่ายแบบว่าชิคๆกันอีก
ครับ
ครั้งเป็นการแบบว่าถ่ายแบบชุดไม่ต้องใช่ไม่ใช่ชุดแบบ
ไม่ใช่ชุดบ่าวสาว
อลังการแต่เป็นชุดแบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลากันหรือเปล่านะคะอันนี้คือตั้งใจไว้นะคะ
เป็นไงบ้างคะพอใจไหมกับพรีเวดดิ้งของเรา
ผมรู้สึกว่า เราก็เต็มที่กับเวลาที่เราให้ไปในวันนั้นแล้วก็พี่ๆตากล้องอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างที่บีฟแล้วก็ผมว่าออกมาสวยงามอย่างที่ตั้งใจเอาไว้แล้วก็วันนั้นเราก็ เขาเรียกว่าอะไรตื่นเช้า ผมเนี่ยตื่นเช้ากว่าเพื่อนครับเพราะว่าตื่นเต้น <laughs> แล้วเราก็รู้สึกว่าได้ภาพออกมาอย่างที่เราอยากได้ครับผม
ในงานจะมียังไงบ้างงานเช้างานเย็นงานอะไรบ้างคะ
ที่ plan เอาไว้หลักๆก็คือมีงานเช้าครับแล้วก็ตอนเย็นยาวไปถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งครับประมาณนั้น
คือ after party เหรอคะ
ใช่ครับ
มีธีมงานแต่งอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนเช้าของเราก็จะเป็นสีออก สีชมพูสีนูดสีอ่อนๆนะคะตอนเย็นก็จะเป็นธีมฟ้าน้ำเงิน ขาวฟ้าน้ำเงินค่ะ
ตั้งใจเชิญแขกกี่คนคะแม่แพรว
ที่จริงตอนแรกเราก็ตั้งใจว่าเราพิมพ์การ์ด500แต่ก็จะมีเชิญออนไลน์ด้วย มีเชิญแขกทางเจ้าบ่าวแขกทางเจ้าสาว มันจะเป็น2 part ระหว่างเช้ากับเย็นตอนนี้เราให้ลงทะเบียนทำไมถึงต้องให้ลงทะเบียนเพราะว่าเรากลัวเราต้อนรับ ไม่ดีไม่เพียงพอต่อแขกที่มางานเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากรู้จำนวนที่แน่ชัดคือเหมือนเราแจกการ์ดไป1ใบ แต่หนึ่งใบนั้นจะมากันกี่คนเหมือนครอบครัวเข้ามาด้วยกัน 3-4 คนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องเตรียมอาหารเตรียมโต๊ะต้อนรับเก้าอี้ต้อนรับให้มันพร้อมให้มันแบบว่าครบแขกที่มางานแต่ตอนนี้ก็ลงทะเบียนตอนเย็นก็น่าจะปิดแล้วนะคะแต่ตอนเช้าก็ยังเหลืออยู่ส่วนมากคนก็จะเล็งไปงานเย็นกันเยอะกว่าอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่
ว่าเป็นงานแต่งใหญ่จัดใหญ่เลยไหมคะ
สำหรับเราหนูคิดว่าไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายแต่เราทำตามความต้องการ ตามความพึงพอใจของเรามากกว่าค่ะไม่ได้คาดหวังว่าต้องยิ่งใหญ่อลังการแต่มันเป็นความรู้สึกว่าทั้งแฟนคลับ ก็อยากมาร่วมอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจะจัดกันแค่เฉพาะในบ้านอย่างเงี้ยแฟนคลับก็แบบโอ๊ยอยากไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องจัดให้มันมีความแบบ
แฟนคลับรอคอย
แฟนคลับรอคอยอยากให้มีความสวยงามเราเน้นแล้วไม่เน้นหรูหราอลังการแต่เราเน้นความอบอุ่นและความสวยงามสมกับที่แฟนคลับ ทั้งในและต่างประเทศที่รอคอยแล้วก็ต่างประเทศก็บินมาเยอะด้วยค่ะ
อันนี้มันมีกลุ่มปิดไหมคะแม่แพรเหมือนมีข่าวบอกว่าเราจะมีกลุ่มปิดในงานแต่ง
ใช่ อ๋อ คือตอนนี้นะคะงานแต่งไม่มีกลุ่มปิดค่ะเป็นตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแต่ที่แม่ๆเสนอมาก็คือมันจะเป็นช่วง after party ช่วงที่ทุกคนเปื่อยกันแล้วเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้อยากที่จริงเราไม่อยากไลฟ์สด ในช่วงที่เราทำพิธีเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะปล่อยแบบว่าฟรีสไตล์ไปไม่ไลฟ์สด แต่แม่ๆก็มีเสนอมาว่าเอาช่วง after party ช่วงที่แบบรั่วๆกันอ่ะแม่อยากเห็นแม่อยากให้กลุ่มปิดอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ ลงรายละเอียดแต่ที่แน่ๆก็คือพิธีสมรสพิธีงานแต่งอะไรเงี้ยเราไลฟ์ให้ชมฟรีแน่นอนค่ะใช่
แล้วจะมีการจดทะเบียนกันเลยไหมคะ หรือว่าต้องรอดูฤกษ์อะไรก่อน
อันนี้เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์ดีกว่า
ครับ
คือในงานจะมีเซอร์ไพรส์อีกเหรอคะ
ต้องบอกว่าแน่นอนครับเรามี ในงานเราพร้อมที่ ทั้งแต่งงานด้วยแล้วก็มีอะไรจะบอกกับแฟนคลับทุกๆคนด้วยซึ่งผมบอกว่างานนี้สิ่งที่เราได้ตั้งใจจริงๆโดยผมเป็นตัวเจ้าบ่าวผมว่าการพึงพอใจที่ดีที่สุดนั่นคืองานแต่งไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แต่เราได้แต่งกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราได้ขอผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วครับแล้วก็ส่วนนอกเหนือจากนั้นไลฟ์ของเราอาจจะไม่ไลฟ์ทุกช่วงอาจจะพักบ้างเพราะให้ตากล้องได้มาปาร์ตี้ด้วยและอยากให้งานนี้เนี่ยเป็นงานเหมือนงานแต่งทั่วๆไปที่คนได้จัดกันเพราะเราเองก็ถือว่า เป็นบุคคลธรรมดาแต่เป็นบุคคลของสาธารณะที่คนพอรู้จักกันนะครับก็ถือว่างานนี้ การที่เราได้ลงทะเบียนก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ใครที่จะมาย้อนหลังก็ได้เจอแบบนอกรอบอะไรเงี้ย
ใช่คือการลงทะเบียนนี่หมายถึงว่าคนที่เราไม่ได้ส่งการ์ดเชิญนะคะแต่สำหรับคนที่เราส่งการ์ดเชิญก็ต่างหากแต่คือคนที่ลงทะเบียนนี่คือคนที่อยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถส่งการ์ดให้ได้อย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเห็นแม่แม่แฟนคลับบอก
ใช่ครับ
รอเซอร์ไพรส์วันแต่งแต่ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์อะไร อันนี้แม่ๆเขาก็เตรียมมาเหมือนกันค่ะ
อย่างชุดเจ้าสาวกี่ชุดคะแม่
โอ้ชุดเจ้าสาว เบื้องต้นเช้า2แล้วก็เย็น2
After party หนึ่ง
ใช่ค่ะก็คือช่วงเช้าพิธีเช้า2ที่ร้านเขาเตรียมให้นะคะทางร้านก็น่ารักมาก แล้วก็ช่วงเย็นก็น่าจะเป็น2เบื้องต้นนะคะอาจจะเป็น3เป็น4หรือเปล่า
โอ้โห
เจ้าบ่าวล่ะคะพี่น้อยหน้าไหมคะ
เป็นไงน้อยนะไหม
เจ้าสาวมาขนาดนี้ครับเจ้าบ่าวนี่ก็เน้นเปลี่ยนเสื้อเอากางเกงเป็นหลัก เอาเน้นเปลี่ยนเสื้อก็รอดูครับหลายๆอย่างก็อยู่ที่งานเลยครับแต่หลักๆก็ 2-3 ชุดมีแน่ครับให้เจ้าสาวครับผม
แม่เห็นว่าคิวงานตั้งแต่วันนี้จนถึงแบบหุ่นยาวเลยเราจะมีเวลาแบบเข้าคอร์สเจ้าสาวอะไรอย่างนี้ไหมคะแม่
อ๋อเขาขอเจ้าสาวเหรอมีคนบอกว่าแพรพาไม่เข้าคอร์สเจ้าสาวคือที่จริงเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปเข้าคอร์สหรือเข้าร้านเสริมสวยแต่ก็จะพยายามเพราะว่าวันนั้นมันเป็นวันพิเศษของเราด้วยเป็นวันที่เรารอคอยที่เราแบบตื่นเต้นเนี่ยค่ะก็จะพยายามไปทำแบบ บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ที่จริงงานของเราก็จะมียาวไปเลยแต่ก็จะมีช่วงพักอยู่ค่ะมีช่วงพักที่เรางดรับงานไว้อยู่ใช่
อย่างน้องโตเกียวกับน้องนาริตะตื่นเต้นขนาดไหนคะแม่ที่แบบว่าจะเป็นแบบส่วนหนึ่งในงานของแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อในจากโตเกียว
ใช่นาริตะโตเกียว
น้องบอกว่า แม่แต่งกับปาปี แล้วหนูแต่งกับน้องแบบนี้เหรอคะแม่เข้าใจเป็นความเป็นเด็กอ่ะ
ใช่ใช่
แม่กับปาปีแต่งงานกันและหนูกับน้องแต่งงานกันใช่ไหมอะไรเงี้ยความน่ารักของเด็กแต่ที่จริงนางรู้แหละในตานางโตแล้วนางรู้หมดแหละแต่นางจะแบบขำๆอะไรเงี้ยนางก็จะมีความแบบตื่นเต้นเหมือนที่เราไปถ่ายพรีเวดดิ้งอย่างเงี้ยค่ะนางก็จะมีความแบบ ทั้งน้องทั้งพี่อะค่ะตื่นเต้นเหมือนอุ๊ยเหมือนชุดเป็นทางการมากอะไรเงี้ย โตเกียวก็จะมีความแบบ เขาเป็นเด็กร่าเริง โตเกียวเป็นเด็กร่าเริงมากๆ
ครับเนี่ยในระหว่างที่เราสัมภาษณ์อยู่ตอนนี้ไฟเพิ่งมาด้วยครับนี่ เขาสว่างขึ้นมาเลยตอนนี้ฮะ
สวยหล่อเลย
อย่างตัวซันเองบอกกับ น้องๆทั้งสองคนว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆซันค่อนข้างที่เล่นกับเขาอยู่แล้วครับแล้วก็จะบอกเขาว่าเนี่ยแม่กับป๊าปีแต่งงานกันนะหนูแต่งตัวแบบนี้นะถ้าแซวเรื่องแต่งตัวผมว่าความเป็นเด็กเนี่ยเขายังคงไม่รู้ว่า แต่งงานคืออะไรอันนี้คืออะไรแต่ผมว่าสิ่งที่เขาได้เห็นที่สุดคือเราได้อยู่ด้วยกันในทุกๆวัน แล้วก็รู้สึกว่า จะค่อยๆบอกเขาและอธิบายไป ในไปเรื่อยๆฮะ
แต่ที่จริงน่ะ
เราย้ำเรื่องอีกทีหนึ่งแม่เราแต่งวันไหนที่ไหนอะไรยังไง
วันที่ 19 มกรานะคะ 2569 อยู่ที่ หอประชุม 100 ปีธัญบุรีค่ะก็คือที่ถนนใหญ่เลยเลี้ยวเข้าไปนิดเดียวแต่เราก็จะมีพิกัด ให้ในการ์ดหรือว่าคนที่ลงทะเบียนนะคะก็จะสแกนก็คือมาง่ายๆเลย
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ใครที่จะเข้างานเราขอบคุณพี่เจ้าที่มากๆเลยนะครับก็คอยดูแลความสะดวกสบายความปลอดภัยให้กับเราด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันขอบคุณแม่ๆแฟนคลับบ้าน SP แล้วก็ทุกคนที่เอ็นดูและรักเมตตาเรานะครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะก็คือขอบคุณที่สนับสนุน support พวกเราแพลซันหรือว่า NP ตั้งแต่เป็นคู่จิ้นจนมาสู่คู่จริงในวันนี้นะคะทุกคน แม่ๆทุกคนก็น้ำตาจะไหลแบบว่าเชียร์มาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่อยากจะบอกอะไรกับชาวเน็ตที่บอกว่าเราแต่งงานกันเร็วไปไหมอะไรอย่างเงี้ยคบกันแบบแป๊บเดียวแล้วแต่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแปลว่า ช้าเร็วมันไม่สำคัญค่ะมันขึ้นอยู่กับว่า เราพร้อมไหม
ครับ
เราพร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่านี่ต้องถามเจ้าบ่าวดีกว่านะ
ผมมองว่าระยะเวลาในการที่คบกันในช่วงที่ทำงานด้วยกันทุกๆคู่ผมมองว่าเรื่องที่จะขอแต่งงานเร็วหรือช้าผมว่ามันอยู่ที่คู่คู่นั้นว่าสายสัมพันธ์หรือว่าตกลงเป็นแบบไหนในส่วนผมกับแพรวนะผมรู้สึกว่า เขาก็มี ตัวเล็กแล้ว เขาไม่ใช่คนที่จะมาเล่นๆหรือไม่แบบสนุกไปวันๆนะคงไม่ใช่แน่แล้วผมเองก็ เพิ่งบวชมาด้วยสิ่งที่ผมได้ตัดสินใจผมมองว่าผมคิดดีแล้วและผมอยากมีความชัดเจนให้กับเขาโดยที่ไม่ได้คบไม่มีสถานะแบบทั่วๆไปเพราะต้องบอกว่าหลายๆคนก็จะมีแบบแม่ๆบางคนเนี่ยก็จะบอกอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ขอแต่งงานมันมาจากตัวผมเองเลยว่าผมอยากทำให้กับเขาให้รู้สึกว่าผู้หญิงคนเนี้ย เขาเป็นผู้หญิงที่มีค่าและเป็นสิ่งที่ เราเลือกของเราแล้วเรารักในแบบของเราเราคิดจะสุขและทุกข์ไปด้วยกันครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นงานแต่งครั้งนี้เราตัดสินใจแล้วมันอยู่ที่เราสองคนที่เราได้เลือกกันและกัน
หลายคนก็มองว่าแบบเรายังอายุน้อยเกินไปที่จะแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเราอยากบอกอะไรกับคนที่คิดแบบนี้บ้าง
ครับ ผมว่ามุมมองแต่ละคนที่มุมมองมาเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาคิดได้ซึ่งตัวที่เราปฏิบัติไปบางครั้งเราอาจจะมีมุมวัยรุ่นของเราอยู่บางครั้งเราอาจจะกระทำโดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปอธิบายครับหรือว่าไปโต้เถียงผมคิดว่าสิ่งที่เขาคอมเมนต์มามันเป็นสิทธิ์ของเขา เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราได้กระทำคนที่ผมโฟกัสที่สุดนั่นคือครอบครัวเราครอบครัวผมลูกน้องทีมงานและลูกน้องทีมงานผมและคนรอบข้างที่เขาได้เห็นการเติบโตของเรากว่าเมื่อก่อนในทุกๆวันแต่สิ่งเหล่านั้นที่คอมเมนต์มาผมมองว่าขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลย อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ผลักดันตัวเองให้โตขึ้น ให้ได้คอยรู้สึกบอกกับตัวเองว่าเราจะต้องเชื่อมั่นในแบบนี้เราต้องทำแบบนี้ต่อนะแบบนั้นขอบคุณมากๆครับเป็นสิทธิ์ของเขา
อย่างไม่แพ้คือก่อนหน้านี้อดีตของเราโพสต์แบบถามหาเรื่องลูกเรื่องแบบจะติดต่อลูกยากจะซื้อนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็เลยมองว่าเรากีดกันเขาหรือเปล่า
ไม่กีดกันไม่กีดกันแน่นอนค่ะแล้วก็ไม่เคยกีดกันในเรื่องลูกนะคะอันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะนะคะเพราะว่าคำว่าลูก ต่างคนต่างเป็นพ่อและแม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกีดกัน
แต่เวลาเขาติดต่อเนี่ยเขาจะติดต่อผ่านใครอะคะ
อาพันพี่เลี้ยงค่ะ
แต่ครั้งที่แล้วว่าคงเกิดการสื่อสารผิดพลาดหรือว่ายังไงอะคะแม่แพรว
ใช่ อันนี้ถามว่าเรื่องผิด สื่อสารในเรื่องของ
ที่แบบติดต่อกันยากแบบเขาจะซื้อนาฬิกาที่แบบวิดีโอคอลได้อะไรอย่างเงี้ยแบบจะคุยกับลูกเอาไว้คุยกับลูก
ได้ตลอดค่ะได้ตลอดจะมาหาลูกหรือว่าจะติดต่อลูกมันได้ตลอดอยู่แล้วเพราะพี่เลี้ยงก็ standby อยู่แล้วค่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
แต่พอพ่อเขาซื้อนาฬิกาแล้วก็มีชาวเน็ตจับผิดอีกว่าแบบป้าแจ๋วไม่ให้น้องใส่นาฬิกาอันนี้แม่แบบมองยังไงบ้าง
มันเด็กนะคะบางทีเขาอยากใส่บางทีเขาไม่อยากใส่เราไปบังคับเขาไม่ได้บางทีอุ้ยแม่หนูจะเล่นหนูไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยบางทีอยากใส่เขาก็ใส่ของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับเขาเพราะในตาเขารู้เรื่องหมดแล้วบางทีอุ้ยบางทีเราซื้อของให้เขาใส่อย่างเงี้ย หมวกอย่างเงี้ยเป็นเครื่องประดับสร้อยข้อมือหรือว่าสร้อยคอ เขาใส่เบื่อแล้วเขาก็ไม่อยากใส่นี่ตามภาษาเด็กใช่
อย่างเมื่อคืนแม่ก็โพสต์ว่าแม่แบบโดนค้างค่าจ้างเล่นวงหมอลำประมาณ600,000 กว่าบาทอันนี้ยังไงคะแม่
ก็เป็น เคสคล้ายๆกันกับวงอื่นๆใช่ค่ะแต่ก็ไม่เคยออกมาพูดแต่ว่าที่จริงก็ไม่อยากจะออกมาพูดอะไรที่มันออกมาในลักษณะที่เหมือนเราโดนหลอกอะไรเงี้ยที่จริงเราก็พยายามติดต่อแหละติดต่อประมาณว่า รออยู่นะคะเคลียร์ในส่วนที่เหลือด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พอเราก็เห็นข่าววงนั้นวงนี้ออกมาเฮ้ย เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วแหละเพราะว่า มันหลายวงแล้วที่เกิดขึ้นแบบนี้เราก็เลยอยากออกมาโพสต์ว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเราก็อยากเตือน หลายๆวงด้วยที่อาจจะกำลัง ไปคอนเสิร์ตหรือไปงานก็อาจจะให้เขาพิจารณา กับ organize ท่านนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้คุยกับวงที่โดนแบบประมาณความเสียหายได้ไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่ได้นะตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่เฉพาะของเราก็600,000 กว่า
อันนี้ก็คือแม่ก็ต้องแบกแล้วก็ต้องจ่ายลูกน้องเอง
จ่ายลูกน้องทุกบาทค่ะไม่เคยค้างลูกน้อง
เรื่องมันเกิดขึ้นนานหรือยังคะแม่
ค่ะ ปีที่แล้วค่ะปีที่แล้วแต่เราก็รอมาตลอดเราไม่อยาก เอาโวยวายหรือไปมีปัญหากับใครเราก็พยายามที่จะ อย่าลืมนะคะอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมเคลียร์นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังติดต่อเขาได้ใช่ไหมคะ
ติดต่อได้ค่ะผู้จัดการยุ้ยเป็นคนติดต่อค่ะ
แต่เขาก็ยังตอบตลอดไม่หายไม่หนีแต่ว่าไม่จ่าย
ใช่ค่ะก็ยังตอบตลอดเราก็ยังให้โอกาสเขาค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นแจ้งความใช่ไหมคะ
ใช่ ยังค่ะก็ยังให้โอกาสอยู่ค่ะยังให้โอกาสอยู่
เรามี limit ไหมคะว่าจะให้เวลาเขาถึงแบบช่วงไหนอะไรยังไง
มันก็มีค่ะก็มีแต่คือตอนนี้เราก็ยังให้โอกาสเขาอยู่ค่ะแต่ถ้ามันนานจนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ไหวแล้วเราก็ค่อยพูดในเรื่องของกฎหมายต่อค่ะ
อย่างการล่าสุดดราม่าเรื่องคมชัดลึกเข้าชิง
อ๋อ
เอาตรงนะครับต้องขอบคุณ
ทางคมชัดลึก
ทางคมชัดลึกก่อนเลยนะครับที่ให้เกียรติซันมากๆเลยแต่ซันแอบตกใจครับเพราะว่าเราเองไม่ได้สายสาขาหมอลำอะไรเงี้ยผมไม่ใช่เลยผมว่าตกใจยัง บอกแพรเลยว่าเธอ แล้วทำไมมีชื่อเราเข้าไปด้วยเนี่ยแฟนคลับก็ทักมาเราก็ต่างที่บอกว่าแม่แม่ใจเย็นนะครับเดี๋ยวให้หลังบ้านเขาพูดคุยกันดีกว่าเพราะว่า ซันไม่คู่ควรที่ไปตรงนั้นเพราะว่าเราเป็นลิเกเป็นลูกทุ่งอย่างนี้ครับผมก็เลย ได้โพสต์ออกไปนะครับว่า ศิลปินของพี่ๆหมอรำชั้นครูหรือที่โด่งดังหลายๆคนมีค่อนข้างที่เยอะมากทุกๆแขนงนะครับเป็นคุณค่าที่สุดยอดมากของวัฒนธรรมไทยเราผมเองก็ถือว่าเป็นแขนงลิเกหนึ่งแต่ผมไม่ใช่หมอลำและผมคิดว่าการที่จะมีชื่อผมไปตรงนั้นมันไม่เหมาะไม่ควรแต่อย่างน้อยเราได้ขอบพระคุณมากๆเลยที่เล็งเห็นกับเราแต่แค่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราเหมาะกับพี่ๆท่านอื่นมากๆมากกว่าครับผม
มันเป็นการที่แฟนคลับเสนอชื่อเราเข้าไปจริงหรือเปล่า หรือยังไง
อันนี้ไม่ทราบเลยครับอันนี้ผมไม่ทราบเลยว่าใครเสนอหรือว่ายังไงนะครับแต่ปัจจัยหลักๆไม่ว่าใครจะเสนอหรือว่ายังไง ใจซันเองก็อยากจะบอกว่าผมเองก็ มองว่าไม่เหมาะไม่ควรครับตัวซันครับ
เราได้เห็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นไหมคะ
เอาตรงๆครับตั้งแต่ผมมาอยู่กับแพรวเนี่ยเทคนิคแพรวคือไม่เสพข่าวครับอะไรที่มันรู้สึกว่ามันบั่นทอนแต่ก็เห็นบ้างก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละครับของโซเชียลคนรักเราก็มีคนไม่ชอบเราเขาก็มีครับเพราะฉะนั้นก็ปล่อยดีกว่าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรหรือว่าเราปฏิเสธอะไรไปครับ
แม่แมวค่ะล่าสุดที่ไปขึ้นศาลเรื่องบ้านเป็นยังไงบ้างคะอัปเดตได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวก็รอให้ ศาลตัดสินดีกว่าค่ะเรายังไม่พูดถึงนะคะใช่
ศาลนัดอีกทีหนึ่งตอนไหนคะแม่
เรื่องที่ดิน30 มกราค่ะ
ปีหน้า
ใช่ค่ะโอเค
ล่าสุดมีข่าวว่าแม่แพรวจากไปแล้วเห็นหรือยังคะแม่
อะไรนะคะ
ล่าสุดมีข่าวว่าแม่แพรวเสียชีวิตเห็นไหม
เห็นบ่อยมาก เห็นบ่อยมากอันนี้เห็นบ่อยมากเราก็โอ้ อะไรก็ไม่รู้ทุกวันนี้โซเชียลก็อยากฝากทุกคนแบบเสพข่าวก็อยากให้มีสตินิดนึงนะคะคือบางทีทุกวันนี้ เพจ Facebook อ่ะ พี่มาร์คเขาให้ตังค์แหละเข้าใจแหละแต่ว่าก็คือคนที่ อ่านแล้วก็คือไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็แยกแยะไม่ออกหรือบางคนก็เพิ่งมาฝึกเล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปเห็นข่าวแล้วก็อาจจะตกใจหรืออาจจะเชื่อไปหมดใครเขียนอะไรก็เชื่อไปหมดอย่างเงี้ยเราก็อยากให้มีสติอันนิดนึงก็บอกต่อๆกันไปด้วยนะคะแพรวพราวยังมีชีวิตอยู่ค่ะทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้
เกิดเป็นแพรวเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยจนชินแล้วค่ะ สู้ต่อไปค่ะ
เราแบบเอาอะไรมาฮิวใจเวลาเราเจอดราม่าหนักๆอะแม่
ครอบครัวค่ะลูกการทำงานเรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตปกตินะคะเราก็ ไปทำงานกินข้าวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหาความสุขให้ตัวเองบ้างแต่ ส่วนมากหลักๆเราคืองานมากกว่า
ใช่ครับ
เราก็เลยอันไหนที่เราโฟกัสแล้วเรารู้สึกว่ามันบั่นทอนจิตใจเราก็แค่เลื่อนผ่าน เราไม่สนใจเราโฟกัสในสิ่งที่ดีแล้วมีความสุขดีกว่าใช่ค่ะเพราะว่าชีวิตคนเราไม่รู้ว่า ชีวิตมันสั้นเนาะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความสุขเราก็จะเสพตรงนั้นค่ะ
ใช่เพราะก่อนหน้านี้แม่ก็โดนบูลลี่เรื่องที่ไปศัลยกรรมมาก็โดนบูลลี่อีก
อะไรนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่แม่ไปศัลยกรรมมาแล้วแม่แบบชาวเน็ตหลายคนก็แบบ บูลลี่เราอะไรอย่างเงี้ยแม่
บุรี
อ๋อมันก็เสียงคนวิพากษ์วิจารณ์เนาะมันก็คิด คนเรามันมองไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบอันนี้มันก็แล้วแต่เขาค่ะสิทธิ์ของคนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะคะแต่ก็ให้อยู่ในขอบเขตใช่ค่ะเราไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า นั่นแหละอะไรที่มันไม่ดีเราก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นค่ะ
แต่เราพอใจในแบบในศัลยกรรมครั้งนี้ของเราไหมคะแม่
พอใจค่ะ
แล้วคิดจะแบบทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ตอนนี้ยังค่ะ ยังไม่มีค่ะตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
โอเคค่ะ